สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับชั้น31วันนี้เรามีเรื่องดีๆค่ะเกิดขึ้นก็คือว่า Super Junior Shindong เข้ามาเยี่ยมชั้น31แล้วนะคะ안녕하세요
안녕하세요.
คามิดา
남자가
ลีโอ
야
อายุโมโต
강생등고.
โอเควันนี้จะเปิดโอกาสให้ทางบ้านถามข้อมูลนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรของชินดงเชิญถามได้เลยค่ะ อันไหนคะถามได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ไม่ทราบว่าต่อไปผลงานของชินดงอะค่ะ อะไรเหรอคะ
안녕하세요ชินดงเอายา
Em không còn té bây giờ có ngút từng cả.
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นรถไฟฟ้าสายสยามนะคะ แล้วก็จะไปอัดอัลบั้มใหม่ค่ะเชิญข่าวที่สองค่ะ ได้เลยค่ะคนไหนคะ
그러니까
ค่ะแล้วผลงานต่อไปพอจะมีตัวอย่างให้ดูไหมอะคะ จะได้ติดตามตอนต่อไป
อันนี้ชิดาโอเดคาราโอซึมิโยนะ
어, 자, 그런데 아니다, 얘는 낸다, 진건 낸다, 진거,
เอา โอเค
진거 낸다.
เอาไว้เอาไปชิดาเตยะตบมือนะคะ
그죠?
เชิญค่ะ
โอ้ย
เลยค่ะ
어.
โอเคอ่ะเอาตบมือด้วยค่ะหนึ่งสองสาม
따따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  그제게 빠레가 따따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 따 그저가
อ้าว
빠져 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 베베 졸리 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 그 부츠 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 베베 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 자 đi không đó 있어.
อายาอายองขอบคุณมากนะคะวันนี้เราจากไปก่อนได้ดีนะคะ วันนี้ขอให้วัน happy สุดของวันนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ